สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมมัดซูซูกิเชียงรายอีกแล้วนะครับ วันนี้มัดก็จะมารีวิว New Suzuki Swift GLX สีแดงหลังคาขาวนั่นเองนะครับ รถคันนี้ชื่อว่าอะไรหรอครับคุณมัดนะครับ มัดก็ต้องขออนุญาตตั้งชื่อว่า น้องหมูปิ้งกันแล้วกันนะครับ รถคันนี้เป็นรถของ FC ของเรานะครับ อยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ ชื่อว่าคุณเปียกนั่นเองนะครับ คันนี้คุณมัดได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรหรอครับ แรงบันดาลใจนะครับ ก็มาจากน้องแคบหมูนั่นเองนะครับ คุณเปียกก็ search YouTube นะครับ ก็ไปเจอคลิปน้องแคบหมูนะครับ ก็แคปมาให้มัดดูว่าคุณมัดช่วยแต่งรถแบบนี้ให้ผมได้ไหมนะครับ มันก็ตอบตกลงทันทีนะครับว่า สามารถแต่งให้ได้นะครับผม แต่หลังจากสัญญาไฟแนนซ์ผ่านเท่านั้นนะครับ ความคิดนะครับไอเดียจึงบังเกิดนะครับ ผมมัดก็ พยายามนะครับ หา แนวแต่งสวยๆนะครับ แล้วก็ส่งให้คุณเปียกดูนะครับ คุณเปียกก็ชอบนะครับ แล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องราว story เล็กๆ ของรถคันนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดู detail รายละเอียดกันว่าคันนี้แต่งสวยขนาดไหนนะครับ มันคุ้มค่าที่จะมารับรถที่เชียงรายไหมนะครับก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปดูรถรอบคันมาก็ต้องขออนุญาตแนะนำในส่วนของสเปคเครื่องยนต์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันคร่าวๆก่อนนะครับ New Suzuki Swift ติดตั้งขุมพลังเครื่องยนต์ 1.2 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์วแรงม้าสูงสุดที่ 83 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 108 นิวตันเมตรที่ 4,400 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ CVT 6 สปีดนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงที่เติมนะครับก็เป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์91 95 และ E20 นะครับ จากการ test drive นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ 21 กิโลลิตรนะครับ แต่ซูกิมอเตอร์นะครับเคลมมาว่า ประหยัดถึง 23 โลลิตรนะครับ ก็ความเร็วไม่น่าจะเกิน 100ถึง120 ขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากๆแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันเลยนะครับคุณผู้ชม ข้างหน้านะครับ สวยๆนะครับ เห็นไหมสีแดงแล้วก็คาดลายเส้น 2 เส้นให้ดูสวยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมใส่หมายเลข 89 นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ คุณเปียก request มานั่นเองนะครับ ก็เป็นเลขมงคลนะครับ เลข 89 เนาะ สวยๆนะครับ รอยตัดช่องไฟต่างๆนะครับ ที่มัดทำออกมานะครับ ก็สวยงามและสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับ กระจังหน้าโลโก้นะครับ มันก็ยังเปิดไว้ใสๆเหมือนเดิมนะ ตรงนี้ไม่ได้ wrap เพราะว่าคันนี้จะเน้นให้มีความออร่านะครับ แล้วก็มีความเปล่งประกายนะครับ เมื่อกระทบกับแสงแดด เขาจะดูสวยงามและดูเด่นมากๆเลยนะครับ คันนี้ใส่ชุดแต่งนะครับ เป็นของซันโต้นะครับผมนี่สีดำตัดกับสีขาวนะครับ ให้ดูรับกับตัวรถแล้วก็ลายของรถมากๆเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าตัวท็อปนะครับจะเป็น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แสงสีขาวนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะครับไฟหน้าสวยมากไฟตัดหมอกหน้ามีมานะครับสำหรับตัวท็อปเนาะสำหรับรุ่นรองท็อปก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ที่มัดอยากให้คุณผู้ชมเห็นเด่นๆเลยเนี่ยคืออะไรนะครับ ล้อแม็กนะครับผมมาดูด้วยกันเลยนะ ล้อแม็กตรงนี้นะครับคุณเปียก request มาว่าคุณมัด นะครับ ผมขอขอบ16นิ้วได้ไหมนะครับผมก็ จัดให้เลยนั่นเองนะครับก็ ค่อนข้างหายากนิดนึงนะเพราะส่วนมากแล้วเนี่ยที่ติดตั้งกันก็จะเป็นขอบ15นิ้วนะครับขอบ16นิ้วก็มีเหมือนกันนะครับมัดก็ หาขอบ16นิ้วมาแล้วให้มันดูเต็มล้อมากยิ่งขึ้นนะครับล้อนี้ชื่อว่าล้ออะไรเหรอครับคุณมัดนะครับ เป็นล้อเลโทนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นล้อแม็กนะครับฟังดีๆนะเป็นล้อแม็กไม่ใช่กระทะ ฝาครอบนะครับ ล้อแม็กสีขาวนะครับให้รับกับตัวรถนะครับให้รับกับสติกเกอร์คาดลายสวยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงกลางแน่นอนว่า ใสกว่านี้ก็กระจกแล้วนั่นเองนะครับเป็นโครเมียมใสๆเลยนะครับบอกเลยว่าทุบไฟแดงมีเหลียวแน่นอนนะครับคันนี้มันก็ต้องขออนุญาตเข้ามาจอดในโชว์รูมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไม่กี่วันคุณเปียกก็จะมารับรถแล้วเพราะว่าเชียงรายตอนนี้ฝนตกค่อนข้างหนักเลยนั่นเองนะครับก็ไม่อยากให้ฝุ่นโดนไม่อยากให้แสงแดดโดนนั่นเองนะครับผม มาดูกันต่อเลยนะครับหูกระจกคุณมาร์ทนะครับตรงนี้ wrap นะ <laughs> wrap เป็นสีขาวมุกนะครับเพราะปกติทั่วไปแล้วนะครับรถที่ wrap กันก็จะเป็นสีขาวธรรมดานะครับอย่างที่มาร์ทบอกนะรถทุกคันที่มาร์ทแต่งเนี่ยก็พยายามจะทำออกมาให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับก็ใส่สีขาวมุกเข้าไป นะครับผม สวยๆคาดลายด้านล่างเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยก็ เล่นลวดลายนะครับสีขาวนะครับให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ เขียนคำว่าคลาสสิกนะครับให้ดูรับกับหลังคารถแล้วก็ล้อแม็กนะครับผมเนี่ยหมายเลข89ที่คุณเปียก request มาก็ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณเปียกนะครับ สวยๆนะครับชุดแต่งต่างๆแล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับหลังคาเห็นไหมเต็มบานงานที่มัดใช้นะครับความละเอียดนะครับคุณผู้ชมก็เช็คไปด้วยกันเลยก็ได้นะครับเนี่ยเนียนมากนะครับสติกเกอร์ไม่แตกไม่บวมไม่ลอกนะครับแล้วก็เป็นสติกเกอร์สีขาวมุกนั่นเองสติกเกอร์ที่ดีนะครับและมีคุณภาพนะครับเวลากระทบกับแสงแดดเนี่ย จะไม่แตกไม่บวมไม่ลอกนั่นเองนะครับนี่คือคุณภาพของสติกเกอร์นะครับที่ติดตั้งนะครับผมเรามาเปิดดูข้างในตัวรถกันเลยนะครับคุณผู้ชมว่าคันนี้สวยงามขนาดไหนนะเนี่ย เดี๋ยวจะบอกให้นะคุณมัดแรงบันดาลใจอะไรคือยังไงนะครับเนี่ย สวยมากนะครับเดี๋ยวมัดขออนุญาตเข้าไปนั่งภายในตัวรถเลยนะครับคุณผู้ชม สวยมากนะครับภายในตัวรถนะครับที่มัดอยากภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับก็ การนั่งการรับสรีระต่างๆนะครับก็จุดเด่นของ New Suzuki Swift อยู่แล้วแหละนะครับนั่งสบายนะครับห้องโดยสารกว้างนะครับก็การขับขี่ต่างๆเนี่ยมัดบอกเลยนะขับสนุกนั่งสบายนั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับที่มัดพูดเมื่อกี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของเบาะหนังนะครับเบาะหนังที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย สวยมากนะครับลายข้าวหลามตัดนะครับคุณมัดแรงบันดาลใจคืออะไรทำไมถึงใช้สีนี้นะ ก่อนที่จะไปจุดอื่นนะครับ ก็ขออนุญาตเล่าในส่วนของเบาะหนังนิดนึงนะครับ เบาะหนังตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วหาลายใส่ยากมากนะครับ จริงๆก็ทีแรกว่าจะใส่สีแดงตัดดำมันก็ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นโทนสปอร์ตนะครับ จะใส่สีน้ำตาลมันก็จะเป็นธีมเรียบหรูเกินไปนะฮะนั่นเองนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากคุณเปียกนะครับ ส่งไลน์ให้มัดเนาะก็ มัดก็พยายาม adapt เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ คุยกันในไลน์นะครับ สุดท้ายนะครับ มัดก็สรุปนะครับลายนี้เป็นลายที่สวยและเหมาะสมกับรถมากๆแล้วนะครับ แล้วก็คุณเปียกก็เห็นด้วยนะครับคุณผู้ชมมาดูด้วยกันเลยเนาะเนี่ยความเนียนนะครับ ความปราณีตของงานต่างๆนะครับ สีครีมนะครับ ตัดกับสีน้ำตาลนะครับ สีไวน์แดงเนาะแล้วก็เล่นลวดลายนะครับ เดินด้ายเย็บตะเข็บจริงนะครับผม สวยมากดูพรีเมียมแล้วก็ดูน่ารักมากๆเลยนะครับ นี่คือความพรีเมียมของเบาะที่มัดภูมิใจนำเสนอนั่นเองนะครับ และมาดูในส่วนของครอบคอนโซลหน้าเห็นไหม เดิมทีนะครับ เป็นสีถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ มันก็เอาของแต่ง SMT ครอบทับเข้าไปนะครับและ สีครีมคาราเมลเข้าไปให้รถมีความน่ารักมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับผมเนี่ยตัวท็อปก็ได้หน้าจอมาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะตรงนี้ก็ในส่วนของแรงลมนะครับ ปรับระบบทำความเย็นต่างๆเนาะมัดขอไม่ลง detail มากนะครับเนาะ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับที่มัดอยากให้คุณผู้ชมดูเด่นๆเลยนะครับครอบคอนโซลเกียร์ สีครีมคาราเมลคุณผู้ชม สวยมากนะครับเนี่ยมัดก็พยายามนะครับทำให้สวยและออกมาน่ารักมากที่สุดนะครับ แล้วก็มัดก็ภูมิใจมากๆเลยนะครับ ที่มัดแต่งรถสวยคันนี้ออกมานะครับ อ่ะภายในนะครับ สวยๆเลยเห็นไหมเนี่ย สวยมากคุณผู้ชมเห็นไหมตัวนี้ก็เป็นเบรกนะครับเนาะแล้วก็เบาะต่างๆพวงมาลัยก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะคุณผู้ชมเนี่ย ดึงเข้าดึงออกได้นั่นเองนะครับ อ่ะที่มัดอยากภูมิใจนำเสนออีกจุดหนึ่งเห็นไหมทั้งซ้ายและขวาของเขาเห็นไหมตรงนี้ มัดถอดแผงประตูออกนะคุณผู้ชม ถอดแผงประตูออกแล้วก็เป็นบุเป็นหนังนะครับ บุเป็นหนังแล้วก็ครอบทับด้วยของแต่ง SMT แล้วก็แรปสีครีมคาราเมลเข้าไปนะครับเห็นไหม เหมือนรายละเอียดไม่มากนะครับแต่คันนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนั่นเองนะครับคุณมาร์ทข้างหลังเป็นยังไงบ้างนะครับนี่เลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมข้างหลังก็เป็นสีน้ำตาลนะครับสวยๆเลยตัดสีครีมคาราเมลดูคลาสสิกดูย้อนยุคแล้วก็ดูน่ารักเอามากๆเลยนะครับเป็นเบาะหนัง สีน้ำตาลตัดสีครีมนะครับเห็นไหมเป็นลายขลำตัดเดินด้ายเย็บตะเข็บจริงนะครับเห็นไหมดูสวยงามและดูเรียบหรูดูดี ดูพรีเมียมแล้วก็ดูย้อนยุคมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย เหมือนหมูปิ้งเลยนะดูไปดูมานะครับก็เหมาะกับชื่อว่าน้องหมูปิ้งเหมือนกันข้างหลังนะครับมัดก็ เพิ่มกระเป๋าหลังให้2ข้างเห็นไหมรายละเอียดมัดเก็บหมดนะคุณผู้ชมแล้วก็แผงประตูด้านข้างเนี่ย มัดก็ครอบทับด้วยของแต่ง SMT นะครับแล้วก็แรปสีครีมคาราเมลเข้าไปนะครับให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ดูเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของ scuff plate ข้างหลังนะมัดก็ใส่เป็นครั้งนี้มันเลือกใช้เป็นอีกแบบหนึ่งนะให้ดูคลาสสิกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ scuff plate ข้างหน้าก็เหมือนกันนะมัดเลือกใช้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับครั้งนี้เนาะเลือกใช้เป็นแผ่นใหญ่ครับแล้วก็ให้ดูแบบ มีความสวยงามดูมีความคลาสสิกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคภายในก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่อเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราดูข้างหลังกันต่อนะครับ ข้างหลังนะครับคุณมาร์ท ทำอะไรกับคันนี้บ้างนะครับผมนี่เลยที่เห็นเด่นๆนะครับ เห็นหรือยัง สปอยเลอร์หลังนะเล็กกระจิ๊ดมากนะครับแต่น่ารักแล้วก็รองรับกับรถแล้วทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นสปอยเลอร์หลังของ Mini M1 นั่นเองนะครับเขาจะเรียวจะบางน่ารักมากนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคืออะไรเหรอครับคุณมัด นี่เลยครีบฉลาม ของแต่งแท้ SMT นะครับเนี่ยเขาจะมีความยาวความเรียวความบางนั่นเองนะครับ มูลค่าก็ 2,000 กว่าบาทนะครับราคาก็เอาเรื่องอยู่นะตรงนี้มันก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับก็รายละเอียดต่างๆมัดเก็บค่อนข้างหมดนะคุณมัดฟิล์มใส่หรือยังยังไม่ได้ใส่นะเพิ่งแต่งเสร็จนะครับแล้วก็รอ คิวนะครับคิวช่างมาติดฟิล์มให้นะครับฟิล์มที่มัดใช้ก็เป็นฟิล์ม เซรามิกนะครับคันนี้มันก็จะติด40 บาน่า40แล้วก็รอบคัน 60% นะครับให้รถมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ลายสติกเกอร์ต่างๆช่องไฟต่างๆนะครับมัดก็ เลือกวาง layout นะครับให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นสติกเกอร์สีขาวมุกนะครับเป็นเส้นใหญ่แล้วก็เว้นช่องไฟแล้วก็แปะเส้นเล็กเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ โลโก้ต่างๆมันก็ยังเปิดไว้เหมือนเดิมนะตรงนี้ไม่ wrap นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ตัว S มันก็เปิดไว้เหมือนเดิมนะครับไม่ wrap นะครับตรงนี้ก็เปิดไว้เหมือนเดิมนะไฟท้ายสวยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิด ข้างในให้คุณผู้ชมได้ชมกันว่าคันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะก็เปิดทุกคลิปแหละ <laughs> เห็นไหมอ่ะ ถาดท้ายสัมภาระนี่มันก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะครับก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับเวลาเดินทางไกล นะเนี่ยก็ขออนุญาตถอดเลยก็แล้วกัน นะคันนี้นะไม่แน่ใจนะครับว่าคุณเปียกนะครับซื้อเซอร์ไพรส์แฟนหรือเปล่านะครับเนาะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ประมาณอีกไม่กี่วันนะครับคุณเปียกก็จะมารับรถกับมัดที่เชียงรายนะครับโอ้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณเปียกก็อยู่จังหวัดน่านนะครับผมเนาะแล้วก็อยู่ลำพูนด้วยแล้วก็ตอนนี้ไปทำภารกิจนะครับเป็นเจ้าของกิจการเกี่ยวกับรถเช่านะครับน่าจะเป็นรถ รถไถรถแบ็คโฮต่างๆนะครับก็อยู่สมุทรปราการเนาะอีกไม่กี่วันก็มาแล้วเนาะเนี่ยภายในต่างๆนะครับเนี่ยดูงานเป็นอย่างไรนะครับ detail ต่างๆดีแค่ไหนนะครับมันคุ้มค่าไหมที่จะมาซื้อรถที่เชียงราย นะครับมันก็ ภูมิใจนะครับผมที่แต่งรถสวยๆแล้วก็ มีลูกค้ามี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับอีกจุดหนึ่งเลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยนะครับรุ่นนี้นะครับทุกรุ่นไม่ได้ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยมานะครับราคาก็ 600,000 กว่าแล้ว ตรงนี้มัดก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเห็นไหม เป็นสีแดงนะครับสีเดียวกับตัวรถทีแรกว่าจะ wrap เป็นสีขาว นะครับแต่ว่าคันนี้มัดขอเป็นสีแดงดีกว่านะครับให้ดูเนียนๆนะครับเนาะสวยๆเลยแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของกล้องถอย นะครับเนี่ยซ่อนอยู่ด้านใต้ นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นชุดแต่งของ ซันโต้นะครับหรือว่าแต่งมินิ M1 นะครับตัวนี้ก็ เป็นสีดำนะครับตัดกับสีขาวนะลายเส้นสีขาวแล้วก็ปลายท่อหลอก2เส้นนะครับให้ดูมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปด้านหน้ากันเลยก่อนที่จากกันไปวันนี้นะครับมันก็ขอฝากโชว์รูมใหม่มาด้วยนะครับอยู่ที่แยกไฟแดงฝั่งเมนนะครับอีกไม่กี่วันก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับตอนนี้ก็ฝ่ายขายนะครับก็ย้ายรถมาหมดแล้วนะครับอีกไม่กี่วันนะครับฝ่ายศูนย์บริการและฝ่ายออฟฟิศต่างๆนะครับก็จะย้ายมากันหมดแล้วนะครับเนาะก็สุดท้ายนี้มัดก็ขอฝากช่อง YouTube มาด้วยนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้มัดและก็เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆของรถยนต์ซูซูกินะครับวันนี้มัดก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม